สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆ ราคาหลักหมื่นนะฝาก 1 คันนะครับ มือเดียวป้ายแดงทนทานดูแลง่ายใช้ได้ยาวแน่นอนกับ Toyota Soluna หยดน้ำนะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ ตัวท็อปสุดปี 2002 นะครับ Central Lock Airbag ABS นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับแถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ 69,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้านะครับ ใครที่หารถใช้งานราคาหลักหมื่น ได้คันนี้ไปคุ้มมากๆนะครับ สีสันสวยงามเคลือบแก้วเรียบร้อยยางใหม่ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ ใครที่พร้อมนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ใครที่ชอบนะครับ และเข้าใจสนใจในรถ ราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้เรียกว่าสวยและคุ้มแน่นอนครับ ทนทานดูแลง่าย เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับ ภายใน Central Lock Airbag ABS นะครับ กระจกไฟฟ้าครับ รถสภาพพร้อมใช้มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถข้าราชการคุณครูดูแลดีครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ คัดและเช็คดูแลมาเรียบร้อยนะครับ ราคาสภาพน่าจับน่าจองนะครับ คันนี้ใช้งานได้สบายทนทานนะครับ ไปใกล้ไปไกลไปได้ตลอดนะครับ อยู่บนรถก็เดินทางสะดวกปลอดภัยนะครับ ฝนตกแดดออกไปได้ตลอด เน้นใช้งานใช้สอย ดูแลสบายอะไร การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงนะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิม การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ Central Lock Airbag มี ABS นะครับ ก็เครื่องรุ่นนี้ทนแน่นอนนะครับ ทนสุดๆนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Soluna ขับ หรือหยดน้ำขับก็ได้ครับ เข้าไปศึกษาได้เลยครับ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ทนและใช้ง่ายดูแลสบาย และคันนี้ดูแลมาดีมากๆนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เงาฉ่ำขัดเคลือบไว้เรียบร้อยสำหรับประสบการณ์แอดมินใช้รถคันแรกก็คือ Soluna หยดน้ำนี่แหละครับ เมื่อ 10 ปีก่อนนู้นผมซื้อ230,000ครับ ตอนนี้ 69,000 บาทนะครับ สภาพราคาแบบว่าแจ่มจริงๆนะครับ ทนดูแลง่ายใช้ได้ยาวครับ ผมใช้ 3 ปีแทบจะไม่ได้ดูแลอะไรเลยครับ นอกจากเปลี่ยนถ่ายของเหลวอย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นคันนี้ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้เลยนะครับ คันนี้เช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีการโอน การันตีว่ามีเอกสารครบนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ราคาสภาพคุ้มมากๆนะครับ ถ้าเน้นใช้งานนะครับ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ไปจ่ายตลาด ซื้อให้ลูกขับไปมหาลัยก็เดินทางสะดวกปลอดภัยนะครับ แม้จะซื้อไว้ใช้เป็นรถสำรองในบ้านก็ยังคุ้มนะครับ คุ้มจริงๆนะครับ รุ่นนี้มันใช้ง่ายครับ ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ ไม่ กินน้ำมันด้วยครับ เป็นเครื่อง 1,500 เดินทางสบายๆ เปรียบเสมือนเป็นอีโคคาร์ในยุคนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสมบูรณ์ได้ขนาดนี้นะครับ ท่านอาจจะหาราคา ถูกกว่านี้ก็ได้นะครับ มีครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะได้สภาพนี้หรือเปล่านะครับ